เลีอีกเด็ดแนวทางฮานอยแมนมันมาแล้วและเลขวิ่งเข้าทุกวันมาอีกแล้วไปชมกันเลยครับพี่น้อง ขอบคุณที่รับชมกรับผมถ้าแม่นก็ช่วยกดไลค์จดแชร์ไปเยอะๆเลยครับพี่นกประวัติที่แล้วมันเข้าเต็มขอบคุณมากครับผมที่รับชมอย่าลืมกดไ like, ลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจด้วยนะครับผมเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหนะ้าสวัสดีครับ